ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุ ปัญหาที่ไม่มีใครอยากเป็น สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ วันนี้ได้รับคำถามเกี่ยวกับเรื่องปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุจำนวนมาก เราจะมาดูซิว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ทุกคนจะได้รับทราบคำตอบในคลิปนี้ เรามาฟังกันเลย ปัสสาวะเล็ดเป็นอาการที่ไม่สามารถควบคุมการปัสสาวะได้ โดยการ อาการต่างๆที่เราพบอาจจะมีอาการปัสสาวะเล็ดขณะเคลื่อนไหว การปัสสาวะไม่อยู่ หรือปัสสาวะราด ปัญหานี้พบบ่อยในผู้สูงอายุอีกทั้งยังส่งผลต่อการใช้ชีวิตและจิตใจของผู้สูงอายุด้วย ปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุเกิดได้ทั้งในผู้หญิงและผู้ชาย แต่จะพบในผู้หญิงมากกว่า ซึ่งสาเหตุของปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุ อาจมาจากกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่มีความแข็งแรงลดลง เส้นประสาทเสียหาย ภาวะแทรกซ้อนจากโรคอื่น หรืออาจจะเป็นผลจากการใช้ยาบางชนิด แต่ปัญหานี้สามารถบรรเทาและรักษาได้หลายวิธี ทำไมผู้สูงอายุถึงเสี่ยงต่อปัญหาปัสสาวะเล็ด สิ่งตรงนี้เราต้องรู้ว่าทำไมผู้สูงอายุถึงเสี่ยงต่อปัญหาปัสสาวะเล็ด อย่างที่ทราบกันดีว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้น ร่างกายส่วนต่างๆก็จะเริ่มเสื่อมและทำงานได้น้อยลง อีกทั้งโรคยาและการใช้ชีวิตก็อาจเพิ่มความเสี่ยงของอาการปัสสาวะเล็ดมากขึ้น จึงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมที่ผู้สูงอายุบางคนอาจจะมีปัญหาเหล่านี้ โดยส่วนหนึ่งอาจจะมาสาเหตุจากต่อไปนี้คือ อาการท้องผูก เพราะอะไรเหรอคะ เพราะลำไส้ตรงเล็กตัมส่วนที่ติดกับทวารหนัก ใช้เส้นประสาทบางส่วนร่วมกับกระเพาะปัสสาวะ เมื่อมีก้อนอุจจาระที่แข็งค้างอยู่ในลำไส้ตรง อาจกระตุ้นการทำงานของเส้นประสาทในบริเวณนั้น ส่งผลให้กระเพาะปัสสาวะทำงานมากกว่าปกติ หรือรู้สึกปวดปัสสาวะบ่อย จนทำให้ปัสสาวะเล็ดแบบชั่วคราวได้ การติดเชื้อบริเวณอวัยวะเพศหญิง หรือการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง หรือความผิดปกติของกล้ามเนื้อ เช่น กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแรง จึงทำให้กล้ามเนื้อหูรูดปิดไม่สนิท หรือกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะทำงานมากกว่าปกติ เมื่อมีปริมาณปัสสาวะมาก ก็ทำให้ปัสสาวะเล็ดและกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ เส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมปัสสาวะเสียหาย โดยอาจเป็นผลมาจากการบาดเจ็บหรือโรคอื่นๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคพาร์กินสัน โรคปลอกประสาทเสื่อม แข็ง เป็นต้น นอกจากนี้ ภาวะกระบังลมหย่อน ส่งผลให้อวัยวะในอุ้งเชิงกรานหย่อน อย่างมดลูกลำไส้และกระเพาะปัสสาวะ โรคต่อมลูกหมากอักเสบ ต่อมลูกหมากโต กล้ามเนื้อและเส้นประสาทบริเวณต่อมลูกหมากเสียหาย หรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุและการผ่าตัด ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดอาการปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุเพศชาย หรือในผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวเดินช้า หรือเป็นโรคข้ออักเสบ ที่ทำให้เกิดอาการปวดขณะเคลื่อนไหว ทำให้ผู้สูงอายุไม่สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้ทันเวลาหรือกลั้นปัสสาวะได้น้อยลง พี่ปลาอยากจะบอกว่านอกจากนี้อาหารเครื่องดื่มหรือสิ่งต่างๆก็อาจจะเป็นปัญหาเหล่านี้ เรามาฟังซิว่าเป็นปัญหาหรือต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัสสาวะเล็ดได้อย่างไร อย่างที่บอกนอกจากนี้อาหารเครื่องดื่มและยาบางชนิด มีส่วนกระตุ้นให้ร่างกายผลิตปัสสาวะมากขึ้น ทำให้ปวดปัสสาวะบ่อยและอาจมีปัญหากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ชนิดชั่วคราว เช่น เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน น้ำอัดลม โซดา สารให้ความหวาน ช็อกโกแลต อาหารรสจัด โดยเฉพาะรสเผ็ด รสหวาน และรสเปรี้ยว สำหรับผู้สูงอายุที่ใช้ยาบางชนิด โดยเฉพาะยารักษาโรคหัวใจ ยาโรคความดันโลหิต ยาระงับประสาท ยาคลายกล้ามเนื้อ และอาหารเสริมวิตามินซี ควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปัญหาปัสสาวะเล็ดที่เกิดขึ้น จากการใช้ยาและอาหารเสริมเหล่านี้ ทั้งนี้ บางคนอาจเสี่ยงต่อปัสสาวะเล็ดได้สูงกว่าคนทั่วไป หากมีน้ำหนักตัวมาก พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ พฤติกรรมการสูบบุหรี่หรือเคยสูบบุหรี่ หรือคนในครอบครัวเคยมีประวัติของอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็สำคัญ คราวนี้เรามาดูเลยลักษณะของอาการปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุ อาจจะเกิดได้หลายลักษณะคือ 1. Stress incontinence แล้วเป็นอย่างไรอาการเหล่านี้มาฟังกันเลย เป็นอาการปัสสาวะเล็ดที่เกิดขึ้นเมื่อมีแรงดันภายในร่างกาย จนไปกดโดนกระเพาะปัสสาวะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดกระเพาะปัสสาวะเปิดออก และปัสสาวะเล็ดโดยไม่มีการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ มักเกิดในขณะไอจามหัวเราะ ออกแรงทำสิ่งต่างๆ หรือขณะที่เราเคลื่อนไหว 2. Overflow incontinence เป็นอาการที่ปัสสาวะเล็ดออกมาในปริมาณเล็กน้อย เพราะผู้สูงอายุปัสสาวะไม่สุด หรือผู้สูงอายุกระเพาะปัสสาวะเต็มอยู่ ด้วยสาเหตุบางอย่าง หรืออาจจะเป็นผลมาจากท่อปัสสาวะตีบ หรือปัจจัยบางอย่าง หรือเส้นประสาทที่ควบคุมการปัสสาวะได้รับความเสียหาย 3. Urge incontinence เป็นความรู้สึกปวดปัสสาวะกระทันหันและรุนแรง ทำให้ผู้สูงอายุบางคนกลั้นปัสสาวะไม่ได้จนถึงห้องน้ำและปัสสาวะราด ซึ่งอาการปัสสาวะราดลักษณะนี้ผู้สูงอายุอาจมาจากการติดเชื้อโรคเบาหวาน โรคพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์ โรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง และโรคหลอดเลือดสมอง 4. Functional incontinence เป็นอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เนื่องจากเหตุผลทางด้านร่างกายจิตใจ หรือสภาพแวดล้อมที่ส่งผลให้ผู้สูงอายุเข้าห้องน้ำไม่ทัน เช่น ข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหว ห้องน้ำอยู่ไกล อยู่คนละชั้น หรือมีข้ออักเสบที่อาจสร้างความลำบากต่อการปลดกระดุม หรือถอดกางเกง นอกจากนี้ ปัญหาด้านความคิด ปัญหาด้านพฤติกรรมอย่างโรคสมองเสื่อม ภาวะสติปัญญาบกพร่อง และภาวะที่สับสนฉับพลัน ก็มีส่วนให้ผู้สูงอายุประสบปัญหาปัสสาวะเล็ดหรือราดจากการเข้าห้องน้ำไม่ได้ ผู้สูงอายุบางรายมีอาการปัสสาวะเล็ดหลายลักษณะได้พร้อมกัน แต่จะไม่ว่าลักษณะไหนก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตไปไหนมาไหนลำบาก และทำให้ความมั่นใจตนเองลดลง นอกจากนี้อาการปวดปัสสาวะบ่อย และอาการปัสสาวะแบบกระทันหันอาจรบกวนการนอนหลับและสุขภาพโดยรวมของผู้สูงอายุ รวมทั้งการตื่นกลางดึกเพื่อไปเข้าห้องน้ำก็อาจเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ตอนนี้เรามาดูวิธีการบรรเทาและรักษาภาวะปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุทำอย่างไร ผู้สูงอายุที่มีปัญหาปัสสาวะเล็ดไม่ควรซื้อยามาใช้เอง เพราะการใช้ยาผิดประเภทจะทำให้อาการรุนแรงมากขึ้น ในเบื้องต้นลองปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตตามคำแนะนำต่อไปนี้ หากอาการไม่ดีขึ้น หรือมีปัญหาในการใช้ชีวิต เราก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ พบแพทย์ การปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต พฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์บางอย่าง อาจเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดอาการปัสสาวะเล็ด ซึ่งการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องกับการปัสสาวะอาจช่วยได้เช่น ลดและควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสจัดที่ทำให้ร่างกายผลิตปัสสาวะมากขึ้น งดสูบบุหรี่เพื่อรักษาสุขภาพโดยรวม และหลีกเลี่ยงการยกของหนักซึ่งจะทำให้เกิดแรงกดบริเวณกระเพาะปัสสาวะและทำให้ปัสสาวะเล็ดได้ บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานสำคัญ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเป็นกล้ามเนื้อที่ควบคุมและประคองอวัยวะภายในช่วงล่างของลำตัว อย่างลำไส้มดลูกและกระเพาะปัสสาวะ การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนนี้ จึงอาจช่วยให้กล้ามเนื้อไม่อ่อนแรงหรือหย่อน ซึ่งอาจลดความเสี่ยงของปัญหาปัสสาวะเล็ดได้ แต่การบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทำให้ถูกวิธีอาจจะช่วยได้และก็ต้องป้องกันระวังอย่าบริหารให้ผิดนะคะ เพราะจะทำให้เกิดเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ ข้อต่อมาก็คือ เข้าห้องน้ำเป็นเวลา การฝึกเข้าห้องน้ำเป็นเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ช่วยลดความเสี่ยงของอาการปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะราด และปัสสาวะกระทันหัน โดยอาจตั้งเวลาเข้าห้องน้ำทุกครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง เพื่อลดปริมาณปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะ และควรให้เวลากับการปัสสาวะ เพราะผู้สูงอายุบางคนอาจมีอาการปัสสาวะไม่สุดจนทำให้ปัสสาวะเล็ดตามมาได้ และที่สำคัญก็คือถ้าอาการไม่ดีขึ้นจะต้องไปพบแพทย์ เพราะบางครั้งอาการที่เราเป็นอยู่จะต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ พิจารณาว่าจะทำอย่างไร ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะส่งมาให้ทุกวัน และที่สำคัญเรามาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชียร์พี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ